ก็เลยมาเก็บหมักยม นี่หมักน้อยๆเอาหมักน้อยๆก่อนบ่เอาหมักหลาย
นี่ละ
เอาพอได้กินแซ่บซื่อๆบ่เอาหลายดอกพ่อพี่น้อง
พี่จะกินอันหนึ่งได้ไหม
อืม
ไปเก็บกินเลยลูกไปเอาเลย
อ่ะลูก
นี่ละต้นมังยมสวีเดนต้นบ่ใหญ่ดอกค่ะ
ชิมดูสิ
ต้นน้อยๆส่ำนี่ล่ะ
เพิ่นแต่บ้านเอิ้นหมักยม
มันเสร็จหรือยัง
หรือมา krusbär อยู่นี่เขาว่ามา krusbär
อืมคุชบา
เอ๊ะ
เขาต้องไปเฮ็ดแยมเฮ็ดพายล่ะพ่อพี่น้อง
มันบ่ทันได้สุกคนไทยก็มาเอาไปเก็บไปกินส้ม
อืม เอาไปกินสมกัน
มันมีหนามได้ต้นอันนี้นะมันมีหนาม
แมนมีหนามโอ้นี่เป็นโซลา
ยกให้เพิ่นเบิ่งดูมันดกบ่ยกกิ่งมันขึ้นดู
อยู่ใต้ใบเด้อเอ๊ะยกมึงทำไมหั่น
เออ นี่เด้อันดกอยู่
ลูกใต้ใบ เออ
อ๋อ
น้อยมันอยู่ใต้ใบน้อยยังไม่ใหญ่ปานไหนพ่อพี่น้องอันนี้
เออ มันอยู่ใต้ใบ เออ
ยังไม่ใหญ่เออก็เลยอยากกินแนวสดๆมาได้อพ่อพี่น้องเด้อเก็บได้กินน้ำกัน
นี่นะคะเก็บมาแล้ว มาไกยมสวีเดนบ่ได้เอาหลายเอาพอ